5 ธุรกิจสินค้าออนไลน์มาแรงมากๆในปี 2021 ใครอยากรู้กดหัวใจกดติดตามให้ครูด้วยนะคะ ข้อแรกเขาเรียกว่าธุรกิจ Cloud Kitchen ค่ะ ก็คือการมีโรงครัวที่สามารถทำอาหารที่ไหนก็ได้แล้วขายอาหารผ่าน แอป Delivery ค่ะ ไม่ว่า Grab Food Line Man ทั้งหลาย ข้อ 2 ทำธุรกิจบริการค่ะ รับงานผ่านโซเชียลมีเดีย เช่น ฟรีแลนซ์ รับถ่ายภาพ รับทำคลิป รับข้อ 3 คือการทำธุรกิจความรู้ค่ะ ขายความรู้ไม่ว่าจะเป็นขายคอร์สออนไลน์หรือว่าขายอีบุ๊ก audiobook มาแรงมากๆเลยนะคะ ข้อ 4 เป็นเรื่องของสุขภาพและความงามโหอันนี้เนี่ยมาแรงทุกยุคทุกสมัยค่ะ สินค้าสุขภาพและความงามค่ะ ข้อ 5 ก็คือทำธุรกิจ dropship ขาย dropship ค่ะ ให้ไปหาสินค้ามาแล้วก็มาโพสต์ขายนะคะ เมื่อขายได้ก็ให้แหล่งผู้ผลิตเนี่ยเขาส่งให้ ใครพร้อมรวยปีหน้า พิมพ์รวยมารัวๆเลยค่ะ ยอยักษ์หลายๆตัวมาเลย